สวัสดีครับผม คุยกันก่อนนอนครับ ก่อนสิฮอดวันที่ วันอะไรเอ่ย สิบเจ็ดคายอ้อครับผม ก็บ่ได้ไปนะครับเลือไอ้รอบซื้อครับ กะ พรุ่งนี้ครับคายอ้อ อีลาหน่อย คุยกับเพชรชาวดินครับ ใช่เพชรชาวดิน เออ เพชรชาวดิน กะ เบิ้นอีหลาอยู่ฟิวเจอร์ครับ ฟิวเจอร์ แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ ไป อยู่ไกลอยู่ไกลครับ มื่นผมกับบ่แน่ใจว่าสิไปได้บ่หาอีหลา ก็สิมีการบางหน้าครับผมคันไปบ่ได้เนาะ หน้าที่การงานเนาะบ่คือกัน ไปหาอีหลาให้ให้กำลังใจนะครับ อีหลาสิทัวร์ออนทัวร์สิไปประเทศลาวครับผม ก็ได้เบิ่ง เดินพรมแดงเนาะ โอ้พ่อเอกแม่น้อย ป๊าด พ่อนุ่นแม่บี พ่อโจบอสโจสนุด มีแต่ผู้หล่อๆ สุดยอดครับไพ่อ้อ ไพ่ก็บอกว่าว่าเฮ็ดภาคสองได้เลย <laughs> เห็นมันพิมพ์มาอยู่มันบอกว่า เฟซโพสใน เฟซบุ๊ก เนาะบอสโจบอกว่าเอาภาคแรกให้ก่อน ครับตัดสินงานมือเนี่ยโหเลยว่า พลังครับพลัง เอฟ ซี ครับค่ายออครับ ผมว่าติดต่อหมู่ในโรงงานไปเบิ่งแล้วครับ หลายๆคนแล้ว มีคือบอสโจวะ <coughs> ขออภัยครับ มีหมูส่วนหมูมีญาติส่วนญาติมีน้องส่วนน้องมี ส่วนหลานลงไปครับไป เมืองค่ายอ่อนนำกันเอาให้ พลัง เอฟ ซี ครับ ขนาดเพิ่นบ่ได้เป็น เอฟ ซี นี่ครับคือว่า คนในโรงงานเพิ่นก็เห็นผมติดตามน้องลูกสาวเนาะก็ผมก็ใส่เสื้อ เฮ็ดงงเฮ็ดงานนำยามวันเสาร์อาทิตย์ยังน่ะเฮ็ดโอเพิ่นก็บอก บอกเออนางอิง เออน่าติดตามเขาเจ้า เขาเจ้าก็เข้าไปเบิ่งครับคนไทยคนอีสานคนอิสลามมีเบิด เขาเจ้าเข้าไปเบิ่งว่าติดตามว่า เฮ้ยคายอ้อคืออะไร คายอ้อทำไมนี่เขาเจ้า เขาสงสัยมากคือว่าคำว่าคายอ้อนี่เขาก็เข้าไปดูในเพจในนู่นในนี่เขาก็ ไปติดตามเองครับผมก็บอกว่า เขาบอกว่าเขาอยากไปดูเขาอยากไปดูเขาอยากไปดู นี่ครับ คือว่า เฮานี่คือพลัง เอฟ ซี เป็นกระบอกเสียง ให้คนบ่เคยรู้จักให้ลูกสาวเฮาเนี่ย ผมนี่โวซัดนี่ก็มีสามโรงนี่ปัตตานีโรงหนึ่ง หนองคาย หนองบอแปดริ้ว โอ้ผมใส่เสื้ออีหลาไปฮอดภาคใต้พุ่นน่ะ จนอิสลามไอ้มาลงของลงปลาสดจนเขาถามบอกว่า นี่ใครอ่ะพี่พี่ใครอ่ะ ลูกสาวลูกสาวหมอลำหมอลำเหรอ เขาบอกเขาพูดมาเองบอกว่าหมอลำเหรอ ใช่เออน่ารักดีสวยสวยสวย นี่ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมซื้อมาลำโพงเนี่ย ลำโพงนะ ผมสั่งพิเศษแล้วครับ แต่บางว่านี่ให้เขาเพ้นแบบ เป็นโลโก้ลูกสาวเลยครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี สาวหน่อย แต่มันก็ซิมีแบบว่านี่ครับ ซิมียุงหนาก็ซิเนี่ยเวนเนาะ เดี๋ยวเปิดไฟมือ เดี๋ยวเปิดไฟมือนะ ปึ๊บ นี่มันก็เป็นแบบ นี่ครับ ให้เพ่นเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ครับสติ๊กเกอร์ลูกสาว ของแท้ครับ คือว่า ผมเปิดเพลงลูกสาวมาหน่อยครับ ถามว่าไอ้โอ้ยหนาหย่น มองงามนะครับ เขาเจ้าบอกว่า ลำโพงนี่ครับเปิดเพลงอื่นนะ เสื้อบอ เสียงแตก ลำโพงเนี่ยเปิด เสียงแตก เสียงเบสบ่ดี นู่นนั่นบ่ดี แต่เมื่อผมไอ้ก่อนสิขึ้นงานผมก็เปิดนะครับหน้ารถชุดเก่า ผมก็เปิดเพลงลูกสาวก็แบบว่า ถ้าขึ้นคอกัน เขาเจ้าก็ย่างมาเบิ่งเขาเจ้าบอกว่า เสียงใส เสียงเพราะ นั่นครับ เสียงใสเสียงเพราะคือว่าแบบว่า เพิ่นเป็นคนไทยกับคนอีสานมากันผมผมก็ เปิดไฟอยู่ท้ายรถเขาก็ เขาบอกว่า อุ้ยลำโพง เสียงนี่มาเต็มเลยแบบว่าเสียงแบบใสมากเสียงเพราะ เหมือนเปิดไอ้สาวสำน้อยความหัก ตอนเช้าก็ว่า นี่ครับมันมี ไม่ไม่เกี่ยวลำโพงครับ เสียงอีหลาเป็นเอกลักษณ์ เสียงให้ชวนให้คนมา ให้คนมาแบบ ผมเปิดแง้มกระจกนิดเดียวนะครับกระจกข้างเนี่ยแง้มนิดเดียวแต่ว่าฝั่งนี้ผมเปิดเปิดโล่งเลย เข้ายางมาจากข้างสินค้าเข้ามาเบิ่งบอก มาแบบเสียงแบบว่า เนาะเสียงเอิ้นเสียงเงียงของอีหลานะคือว่า มันสะกด สะกดคนอีหลี อย่างคำว่าคายออกครับสะกดคนอีหลีก็ว่าเสียงใส ให้เสียงใสวอนวอนไฟฟังกะสะอ่อนลงไหล นี่ครับ คำว่าจนเนี่ย เอ้า สังเกตหน้าเวที บอสโจจะประกาศ ขอพบกับดาว วัยรุ่นไอ้อย่างดาวรุ่งไอ้แบบลูกสาวนะประกาศลูกสาวแบบว่า ผมเห็นเสียงแล้วคือเราบ่ได้เว้ย อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วมันก็เปิด อุ๋งอิง คนนี้บ่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เสียงแบบขนลุกอ่ะ นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน หักหนูให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆ ขอจงเห็นใจ เดี๋ยวไป คนลุกครับ มันก็บอกตราบใดหมอลำคง ยังคงมีคำว่าโอ้แล้วเนาะคือว่า คนนี่สิอาหน้าเวทีเนี่ยนิ่งปุ๊บจากเมาเนาะ ไม่เมาอะกินน้ำชาอะครับ แต่เพิ่งก็ เต้นกันเนาะก็ มีหลายคนมาหลอกว่าเต้นกันจากมวนปุ๊บ ลูกสาวมาเอาคือไอ้ช่วงเพลงเด่นตึ๊ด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  พึบปิดไฟปุ๊บปั๊บ ปิดไฟ <coughs> ขอไฟขอไฟครับ ปิดไฟปุ๊บมืด ทุกคนนิ่ง ทุกคนมองไปหน้าเวทีเอากล้องเนี่ยคนลุกอีกแล้ว จับไปหน้าเวทีว่าที่เต้นๆอยู่เงียบกิ๊บ ว่าหอยหอยขมเลยหอยไข่เลยเหรอ นี่คือว่ามันเป็น ปรากฏการณ์ คนไทยคนอีสานคน วัยหลอกวัยรุ่นผมไปดูดูอยู่หน้าเวทีตลอด อุงอิงอุงสุดยอด ผมว่า สุดยอดครับ ลูกสาวห้างสุดยอดเรา อย่าลืมไปอุดหนุนครับ คายอ่อคายอ่อหนังคนไทย ให้มัน ให้เพื่อนแบบโอ้โห นี่คำว่าคายอ้อ ให้เพื่อนหูไปเลยครับว่า พลัง เอฟ ซี ลูกสาวพลัง เอฟ ซี สาวหน่อย สุดยอด เฮาทำปรากฏการณ์ละลายปรากฏการณ์แล้วครับ เนาะผู้เฒ่าบ่เคยเข้าโรงหนังกันสิเข้ามื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะสิบเจ็ดนี่ครับ สิบเจ็ดกรกฎาคม มื้อคม สิบเจ็ดกรกฎาคม พร้อมกันครับ มีญาติมีญาติส่วนญาติมีหลานส่วนหลาน ไปมวนน้ำกันครับ ถูกแล้ววะโอ้มาว่ะ หมื่นครับโอ้ยปังปังใครออกเอ้ยให้พ่อโจมันดีใจไหมให้อีลาดีใจ พ่อเอกไม่น้อยร่วมทุนสร้างหลายๆคนครับ ความตั้งใจครับ ของอีลาความตั้งใจของทีมงานสาวน้อยทีมงานคายอ้อ ปังๆครับพันล้านครับ เจอกันนาโลกนางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับมือเดินทางแต่เสาครับ เจอมาคลิปหน้าขอให้เราร่ำรวยครับพอมาแม่ซี่ของเฮา หักกันมันกันจับมือไว้ครับดูแลลูกสาวเป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกสาวตลอดไป หัก ทุกคนที่หักอีหลา หักทุกคนที่มา เรื่องเที่ยเรื่องใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ เจอกันครับพายอ้อปังๆครับพันล้านครับสวัสดีครับ